ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่อีฟนะคะ วันนี้อีฟจะมารีวิวขนมในเซเว่นค่ะ เป็นขนมแปลกๆ แต่ว่าอาจจะเป็นขนมที่น้องๆเคยทานแล้ว แต่ว่าพี่อีฟยังไม่เคยทานนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีก็เลยจะมารีวิวขนมแปลกจากเซเว่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีขนมชนิดอะไรบ้าง ปิ้ง โดโซรส corn cheese แต่ว่าเป็นสีม่วง หน้าซองเขาเขียนว่าเป็นมันสีม่วงค่ะ พี่อีฟเคยกินแต่ไดโซะธรรมดานะคะ ยังไม่เคยกินโดโซะ ไม่ใช่ไดโซะ โดโซะ ยังไม่เคยกินโดโซะสีม่วงเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าโดโซะสีม่วงจะเป็นยังไง นี่มันม่วงเหรอ มันม่วงหรือมันดำ อันนี้หน้าซอง อันนี้ของจริง ทำไมมันดำปิ๊ดปีอะมันดูดำๆอะ อืม หอมกลิ่นชีสแล้วก็ข้าวโพดมากๆเลย โดยรวมพี่อีฟก็คิดว่ามันคล้ายๆกับรสเก่าๆนะ แต่ว่ามันหอมกว่ามั้ง และที่สำคัญมันก็เป็นสีม่วงที่ออกดำๆ โดยรวมให้ห้าเต็มห้าค่ะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ อมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่ตาฮาร์บีท อันนี้มันอาจจะไม่แปลกนะ แต่ว่า packaging เนี่ยพี่อีฟไม่เคยเห็น ก็เลยจะลองดูว่าด้านในมันจะมีอะไร ด้านในก็จะมีฮาร์บีทนะคะ เป็นอมยิ้มรูปหัวใจสองชิ้น และก็มีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ให้เรามาแปะเล่นนะคะนำฮาร์บีทมาหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เอาสติกเกอร์มาแปะ เดี๋ยวลองดูนะพี่อีฟจะแปะเป็นรูปอะไร <laughs> ช่วงนี้ใกล้ฮาโลวีนนะคะ ก็แปะหัวกะโหลกลงไป อันนี้คือผลงานของพี่อีฟค่ะ จริงๆนะคะ น้องๆสามารถนำสติกเกอร์นะคะ ที่เขาให้มาเยอะมากๆเนี่ยแปะลงไปบนหน้านะ ก่อนจะทานน่ะอาจจะแปะเล่นก่อนเนี่ยพอเวลาเราหิวแล้วเราก็ค่อยแกะมากิน ทีนี้เราลองมาชิมกันเลยค่ะ ปิ้ง หวานหอมมากๆเลยค่ะ สำหรับเจ้าอมยิ้มฮาร์บีทนะคะ พี่อีฟให้คะแนนห้าเต็มห้าเลยค่ะ ชิ้นที่สามเป็นกำไลข้อมือแบบนี้เห็นพี่อีฟไหม ก่อนที่จะกินนะ แล้วก็จะเอากำไลเนี่ยใส่ลงไปในข้อมือแบบนี้เลย นี่ค่ะ <laughs> ซึ่งลูกอมที่อยู่ในห่อพลาสติกนะคะ มันจะเป็นลักษณะคล้ายกับเปลือกหอยนะ อืม โอ้แข็งเคี้ยวเลยพี่อีฟ <laughs> โดยรวมนะคะ รสชาติก็คือคล้ายๆกับลูกอมโยเกิร์ตรสผลไม้รวม ด้านนอกก็จะแข็งๆ ด้านในก็จะนิ่มๆ แต่พี่อีฟไม่ค่อยชอบรสชาติมันเท่าไหร่ มันจะอร่อยก็ไม่อร่อยบอกไม่ถูก โดยความคิดส่วนตัวนะคะ พี่อีฟให้คะแนนสามเต็มห้าค่ะ ต่อไปชิ้นที่สี่ ไข่เซอร์ไพรส์บาร์บี้ ไข่เซอร์ไพรส์บาร์บี้นะคะ อาจจะวางขายไว้นานแล้ว แต่พี่อีฟเพิ่งจะซื้อมาลองเล่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง กระชากก่อนเลยนะเป็นไข่สีชมพูแบบนี้ จะหมุนแบบนี้นะคะ นี่ ด้านในก็มีลูกอม พวงกุญแจ <laughs> สติกเกอร์บาร์บี้แบบนี้ค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นของแบบโมเดลจิ๋วที่ไหนได้ เป็น <laughs> พวงกุญแจ นี่หมดไป ยี่สิบห้า บาทนะเนี่ย เดี๋ยวเรามากินลูกอมกันก่อนเลยนะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ มีรสสตรอเบอรี่กับรสส้มนะคะ เดี๋ยวพี่อีฟจะทานเป็นรสสตรอเบอรี่นะ อุ้ยแข็ง พอพี่อีฟลองอมลูกอมนะคะ รสชาติของลูกอมก็อร่อยดีค่ะ เป็นสตรอเบอรี่อ่อนๆ พี่อีฟให้คะแนนทางด้านรสชาตินะ สี่เต็มห้าค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะเจ้าบาร์บี้อีกลูกหนึ่งนะคะ ของเล่นที่ได้ก็คือคลิปหนีบกระดาษ <laughs> สติกเกอร์บาร์บี้แซนตี้นะคะ น่ารักมากเลย และก็ลูกอมสองเม็ดราคา ยี่สิบห้า บาท พี่อีฟว่ามันแพงไปค่ะ ของเล่นข้างในก็มีไม่ค่อยหลากหลาย แล้วก็ธรรมดามากเลยนะพี่ว่านะ คะแนนที่พี่อีฟให้นะคะก็คืออืมสักสองเต็มห้าค่ะ เพราะว่าราคามันโหดมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นปิ่นโตในเซเว่นค่ะอึ <laughs> เปิดแบบนี้มีทั้งหมดสามชั้น มีสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีเขียว มีขนมชั้นบนสุดนะคะ แบบนี้เลย ลูกอมอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นแบบเนี้ย มันอร่อยดีนะ รสชาติมันก็หวานหวานหอมๆ พอเราเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะเก็บไปเล่นขายของกับเพื่อนๆได้ค่ะ คะแนนที่พี่อีฟให้น่าจะเป็นสักราคาจำไม่ได้แล้วอะให้สักสามคะแนนแล้วกัน ขนมชิ้นต่อไปนี่นะคะ ด้านหน้าเขาเขียนว่าเป็นวุ้นเจลาตินกลิ่นแอปเปิลเขียวนะคะ มันหอมมากเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ว่าด้านในจะมีอะไร ว้าว ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเม็ดเม็ดมันเป็นแบบนี้ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เอง นี่ไง เห็นไหม อืม อืม อร่อย อร่อยชอบ มันเป็นเจลลี่เหนียวเหนียวหนึบหนึบเขาเรียกว่าเจลลี่หรือเปล่าคะน้องๆแบบเนี้ย เนี่ย <laughs> เนี่ย เป็นแบบเนี้ยค่ะ แล้วด้านนอกนะคะ เขาจะเหมือนเคลือบกับน้ำตาลหรือเกล็ดเอ่อไอซิ่งอะค่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆ อร่อยดีค่ะ ซื้อมาอันละห้าบาทหรือไงนี่แหละ พี่อีฟให้คะแนนสามเต็มห้าแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยชอบนะ น้องๆ คนไหนที่ดูคลิปพี่อีฟแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อีฟด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย